สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีกับนักเรียนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาเรียนออนไลน์กันเนาะนะครับ ในช่วงของ วันหยุดนะครับ ในช่วงของ การป้องกันโรคโควิดกันด้วยนะครับเขาบอกว่า นะครับ อยากให้ทุกคนนั้นอยู่บ้านนะครับ หยุดเชื้อนะครับ แล้วก็อย่านำเชื้อไปแพร่ที่อื่นนะฮะเราเล่นนะครับ อย่าไปนำเชื้อที่อื่นมานะครับ ก็คือว่าการ save ตัวเองเอาไว้เนาะนะครับ นะฮะก่อนอื่นต้องขออภัยก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ครูมาสอนนะฮะที่ ต่างจังหวัดนะครับ จริงๆครูเดินทางมาต่างจังหวัดนะครับ ก็ก็ ก็จังหวัดชัยนาทครับต่างอำเภอนะฮะพูดผิดนะครับผมก็วันนี้ก็มาสอนออนไลน์กันเนาะนะครับ เมื่อวานก็นักเรียนได้เรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมเนาะนะครับ กับการเรียนเรื่องอะไรการหักเหของ ของแสงต่างๆนะฮะแสงมันเกิดขึ้นยังไงหรือว่าการสะท้อนของ เลนต่างๆ มุมต่างๆ เป็นยังไงเนาะนะครับ วันนี้เสียงนกเสียงกาอาจจะดังบ้างต้องขออภัยเนาะนะครับอาจจะมีเสียงชาวบงชาวบ้านเสียงรถเสียงอะไรอย่างนี้ต้องขออภัยด้วย แต่เมื่อการเรียนรู้เกิดขึ้นเนี่ยเราจะทำให้เรารู้เลยว่าเราสนใจที่เรียนรู้ขนาดไหนเนาะนะครับผมจำได้ไหมครับเป็นไงบ้างครับการบ้านทำเสร็จหรือเปล่าที่ครูให้จดเนาะนะครับบางคนทำเสร็จบางคนไม่ทำเลยเนาะไม่เป็นไรนะครับมันว่าเราเราอยู่ที่เราสนใจนะครับเพราะเดี๋ยวเปิดมาเดี๋ยวเราสอบเลยนะครับก็พยายามเตือนชวนชวนเพื่อนหน่อยเนาะนะครับฝากน้องไอซ์แล้วกันนะน้องไอซ์น่าจะไปถึงบ้าน ไอ้บีมได้นะไปบอกบีมหน่อยนึงนะ นะครับว่าสะกิดเพื่อนหน่อยเนาะอยากอยากให้เพื่อนทำงานส่งครบเนาะเวลาสอบเราได้มีอยากเพื่อนมันจะได้ทำได้นะครับผมบอกเท่าที่บอกแหละเขาจะทำไม่ทำก็ลองปล่อยเขาไปก่อนนะ <laughs> นะครับปล่อยเขาไปก่อนนะฮะเขาบอกไม่เขาทำไม่ทำก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับถือว่าเราบอกเต็มที่แล้วนะฮะนะครับบอกบีมด้วยบอกหนาวด้วยนะครับรู้สึกว่าหนาวจะจะถามครูมาว่าเรียนออนไลน์ยังไงครับครูเนาะนะครับสำหรับหนาวที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนาะก็ เรียนไปตามครูนะครูให้จดอันไหนหนาวก็แคปหน้าจอเอาไว้แคปหน้าจอมาตอนที่หนาว บอกรักแฟนแล้วก็แคปนั่นแหละนะประมาณนี้เนาะนะครับผม วันนี้นะครับก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะครับก็ อากาศหนาวนะฮะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับครั้งที่แล้วสอนไปแค่สิบนาทีใช่ไหมนะครับวันนี้ก็อาจจะไม่นานเนาะวันนี้เราจะเข้าเรื่องอ่าการสะท้อน กลับ หมดของแสงนะครับดูซิว่าแสงเนี่ย มันสะท้อนกลับมาหมดได้ยังไงนะครับแล้วก็ ประโยชน์ของการสะท้อนและการหักเหของแสงนั้นนะครับประโยชน์มันคืออะไรกันแน่นะครับบางคนเรียนไปงงไปเนาะพยายามดูหลายรอบนะครับเพราะว่าเราเรียนเรียนผ่าน YouTube หรือเรียนช่องทางออนไลน์ทาง YouTube อย่างเงี้ยนะครับไม่สามารถถามได้เนาะนะครับอย่างนั้นก็อย่าลืมนะฮะเดี๋ยวครูไม่แน่ครูจะมีการเช็คเช็คสมุดข้อสอบกันด้วยนะครับเอ๊ะขออภัยนะเช็คสมุดอะไรสมุดการบ้านกันด้วยนะครับว่าใครทำใครไม่ทำนะฮะซึ่งในห้องม สาม เราก็มีทั้งหมดเจ็ดคนเนาะนะครับผมก็ถ้าเกิดทำหมดทุกคนมันก็จะดีถ้าเกิดไม่ทำหมดไม่ทุกคนมันก็จะดูแบบแบบว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยเนาะนะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับเพื่อเรานะครับผม
ในใจ
อ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเรามาเรียนรู้ดีกว่าเนาะนะครับวันนี้เพลงอาจจะไม่ค่อย ไม่ไม่ไม่ค่อยอะไร ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยดังต้องขออภัยด้วยเพราะครูเปิดจากมือถือ เนาะนะครับอ่ะ นักเรียนมาดูคำนี้ก่อนดีกว่านะครับเขาบอกว่าชัยชนะเห็นไหมคำนี้ไหมชัยชนะมีไว้ให้คนที่ตั้งใจเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ซึ่งหมายความว่านักเรียนหมายความว่าเราจะชนะ ก็ต่อเมื่อเราตั้งใจเรียนรู้และตั้งใจพัฒนาตัวเองนะครับผมก็คือเราเราอย่ายอมแพ้นะครับตอนนี้เรายังไม่ต้องแข่งขันอะไรแข่งขันกับสิ่งที่เรียกว่าตัวเราเองกันก่อนดีกว่าไหมเนาะนะครับแข่งขันตัวเองไปก่อนนะครับว่าตัวเองนั้น พร้อมที่จะได้รับชัยชนะนั้นแล้วหรือยัง นะครับถ้ายังไม่พร้อมก็คือเรา เอ่อคือว่าเรายังเป็นคนที่เหมือนจะแพ้นะครับถ้าอยากชนะ ตัวเองก็ต้องเรียนรู้นะครับพยายามสู้ตัวเองให้ได้เนาะใครที่ว่าขี้เกียจไม่อยากทำเดี๋ยวค่อยทำวันอื่น ลองพยายามสู่ชัยชนะครับ อ่ะนะครับเป็นไงครับคราวที่แล้วเราเรียนไปเรื่องอะไรมันเลนมุมเลนเลนเลนแล้วเลนเว้าเลนนูนนะนะครับการสะท้อนของเลนเว้าเลนนูนจุดโฟกัสใช่ไหมครับวันนี้เรามาดูกันว่ามันจะสะท้อนกับหมดของแสงเนี่ยมันคืออะไรนะครับยังอยู่เรื่องแสงอยู่นะครับแล้วก็ยังอยู่กับอะไรนะองค์หญิงอะไรเลนแอนนาเบลคนนี้อยู่นะฮะ <laughs> ยืนส่องกระจกอยู่นะฮะนั่ง ตาสีฟ้านะครับผมอืมนะครับเอ๊ะนะครับเราเราครูให้สรุปเรื่องพันธุกรรมมาใช่ไหมนักเรียนคิดว่าตาสีฟ้ากับตาสีดำเนี่ยมันมันบ่งบอกถึงอะไรครับ ตอบสิตอบสิตาสีตาเนี่ยบ่งบอกถึงอะไร อะไรครับ บ่งบอกถึง พันธุกรรม <laughs> บ่งบอกพันธุกรรมใช่ไหมอ่านะครับผมอาจจะใช่เนาะนะครับพันธุศาสตร์นะฮะไม่ใช่นะพันธุรัตน์ไม่ใช่นะพันธุรัตน์ก็คือเออนะครับอาจจะอยู่ในเรื่องของอะไรสังทองสังทองไปนะครับผมอ่ะต่อไปเรามาเรียนรู้กันต่อไปในเรื่องของ การสะท้อนกับหมดของแสงกันครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าแสงเนี่ยสีเนี่ยมีสีอะไรบ้างมีแสงอะไรบ้างนักเรียนจะเห็นรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นเมื่อใด ลองตอบดูสิ รุ้งกินน้ำเกิดขึ้นเมื่อใดครับหลังจากอะไรเออนะฮะเออน้องไอซ์บอกกับหลังหลังจากอะไรสงครามโลกครั้งที่สองไงอันนี้ไม่ใช่นะฮะ <laughs> นะครับเกิดขึ้นเมื่อใดครับ เมื่อใด โอ้ที่บ้านคุณมีงานศพเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ที่บ้านครูนะข้างๆบ้านคุณนะ เสียงอาจจะมีเสียงดุ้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 งต้องขออภัยด้วยนะรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นเมื่อใดครับเกิดขึ้นเมื่อหลังฝนตกถูกต้องไหมอ่าถูกต้องครับหลังฝนตกใหม่ๆจะมีละอองน้ำออกมาใช่ไหมนะครับแล้วก็เกิดการสะท้อนของแสงเออนะครับแสงที่ส่องมาจากตอนเช้าคือแสงส่องมาจากอะไรครับ อ่าหนาวว่า พี่หนาวว่าอะไรนะ ส่องมาจากสปอตไลท์ใช่ไหม <laughs> มันก็ได้นะครับมันก็ได้นะครับแต่ตอนเช้าเนี่ยรุ้งกินน้ำเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อ หลังฝนตกใหม่ๆและมีแดดทำไม แดดจัดหรือแดดจ้านะครับในกรณีที่แดดไม่จ้าไม่จัดเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นมีไหมครับ มันก็มีนะครับผมแต่มันน้อยไหมน้อยนะครับถ้าบอกว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยมันจะมันจะสวยงามเสมอ นะครับอุ้ยขอโทษด้วยนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับเพราะเหตุใดเราจึงเห็นรุ้งกินน้ำเป็นแถบสีต่างๆครับ เพราะอะไรครับ อ่าคิดไว้ก่อนนะยังไม่ยังไม่เฉลยนะนะครับแต่เอามีคนตอบมาด้วยว่าไง เป็นแบบอะไรเพราะอะไร อ่าพี่ซีบอกว่าเอ๊ะตอบเอ๊ะเอามาแล้วเพราะเหตุใดจึงเห็นรุ้งกินน้ำเป็นแถบสีต่างๆเพราะว่าอะไรบอกคุณเติ้ลสิ เพราะว่าเพราะว่า เพราะความหนาแน่นของแสงใช่ไหมเออลองดูกันนะฮะ อ่ะต่อไปเลยครับเรามารู้จักตรงนี้เลยครับมุมหักเหจะมีขนาดใหญ่กว่ามุมตกกระทบเมื่อใดครับ นะครับลองคิดดีๆนะนะครับหักเหจะมีขนาดใหญ่กว่าตกกระทบเมื่อใดก็สอนไปแล้วจำได้ไหม อ่าคืนครูหมดแล้วนะ <laughs> รังสีหักเหนะครับมีโอกาสหักเหกลับสู่ตัวกลางเดิมหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับแล้วถ้ามันเกิดจริงๆนะมันเกิดขึ้นในกรณีใดบ้าง นะครับคือมันจะหักเหมันจะหักเข้าตัวเองหรือไหมหรือมันจะหัก อ่าเป็นมุม มุมสามเหลี่ยมมุมฉากมุมทะแยงมุมเอียงหรือว่ามันจะมีโอกาสหักเหกลับไหมกรณีกรณีใด นะครับอ่านะครับมาเร็วดีกว่านะครับ เรื่องการหักเหของแสงครับ อ่าอันนี้ขึ้นหัวข้อเลยนักเรียนนะครับสองการหักเหของแสงนะครับ นะครับ การเบนของแสงเนี่ยนะครับรังสีหักเหเนี่ยในรูปประกอบมีลักษณะใดนักเรียนดูก่อนค่อยจดตาม นะครับมันจะมีหนึ่งข้างบนคือแก้วข้างล่างคือน้ำแข็งเห็นไหมครับมันจะแบ่งกันนะฮะแก้วกับน้ำแข็งนะเอ๊ะทำไมน้ำแข็งไม่อยู่ข้างล่างใช่ไหมแก้วอยู่ข้างบนใช่ไหมจริงๆอาจจะเป็น <laughs> การหักเหก็ได้อ้าวดูดูแก้วก่อน เมื่อตกกระทบแก้วปุ๊บนะครับตกกระทบแก้วปุ๊บเอ๊ะแก้วน้ำแข็งนี่ต้องมีอะไรใส่ไปด้วย เออนะฮะอ่านะครับ ใช่ไหมมิมบอกต้องมีเหล้าบางๆใช่ไหมเออนะระวังนะ <laughs> อ่ะนะครับดัชนีหักเหมากจะไปสู่ดัชนีหักเหน้อยนะครับเห็นไหมครับว่าเมื่อมันโดนแก้วปุ๊บมันก็จะหักเหออกไปนะครับรังสีหักเหก็เบนออกจากเส้นแนวฉากนะครับผมอ่ะก็แคปเอาไว้แล้วไปวาดตามเนาะนะครับการหักเหของน้ำแข็งกับแก้วนะครับมันไม่เหมือนกันนะมันหักเหต่างกันสิ้นเชิงนะครับผม เป็นการทบทวนความรู้นะครับผมถ้าต่อไปบอกถ้าเพิ่มขนาดของมุมตกกระทบเนี่ยให้มากขึ้นเนี่ยรังสีหักเหจะมีโอกาสเดินทางกลับสู่ตัวกลางหรือไม่เพราะเหตุใดครับ ถ้าเพิ่มขนาดของมุมตกกระทบ ให้มากขึ้นเนี่ยนะครับผมมันจะมี โอกาสเดินทางหรือไม่เพราะอะไร นะครับจริงๆเขาบอกให้แบ่งกลุ่มสืบสืบค้นนะครับแล้วก็ ตอบคำถาม นะครับอันนี้ก็ให้นักเรียนเป็นเป็นอ่าเป็นการบ้านนะครับการบ้านของนี่เลยนะนะครับเขียนไปว่าถ้าเพิ่มขนาดของมุมตกกระทบเนี่ยให้มากขึ้นเนี่ย รังสีหักเหจะมีโอกาสเดินทางกลับสู่ตัวกลางเดิมหรือไม่มีหรือไม่มีเพราะอะไรอันนี้เป็นการบ้านนะนักเรียนนะเป็นการบ้านนะครับผมถ้าใครทำได้ก็ก็ทำนะฮะอย่าไปลอกกันนะนะครับมีหรือไม่มีเท่านั้นแหละถ้ามีเพราะอะไรถ้าไม่มีเพราะอะไร นะครับอาการบ้านไปเลยเนาะนะครับผม นะนะครับไม่ต้องเสนอแล้วเดี๋ยวคุณส่งให้ส่งตัวเลยนะนะครับผมอ่ะนะฮะ เราลองมาดูตรงนี้ดีกว่านะครับในคำถามนะครับในคำถามของเรานะครับ <coughs> อ่ะมุมวิกฤตคืออะไรนะครับจำได้ไหมแรกๆที่ครูสอนไปนะครับว่ามุมวิกฤตคือ มุมทำไม <laughs> ที่มันจะจะแย่แล้วใช่ไหมเหมือนวิกฤตการณ์ เอ่อน้ำท่วมใช่ไหมวิกฤตแล้วใช่ไหมเป็นมุมที่มันวิกฤตใช่ไหม <laughs> คืออะไรครับนักเรียนเออเดี๋ยวให้จดจดตามเลยนะมุมวิกฤตคืออะไรครับครูคำตอบมาเลยเขาบอกว่าเป็นมุมตกกระทบที่ทำให้มุมหักเหมีค่าเท่ากับกี่องศา เรียกอะไรครับเก้าสิบเออนะครับบางคนบอกเก้าสิบโอข้างบนไม่ใช่นะฮะอันนี้คือองศานะครับเป็นเป็นสัญลักษณ์ขององศานะครับเก้าสิบองศาเห็นไหม นะครับองศาอะไรองศา องศาอะไรองศาเซลเซียสเปล่านั่นคือ <laughs> องศาของความร้อนนะครับไม่ใช่นะครับอ่ะสองถ้ามุมตกกระทบเนี่ยนะครับมันมันมันโตกว่ามุมวิกฤตเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ใด เขาบอกว่าแสงเดินทางกลับสู่ตัวกลางเดิมซึ่งเรียกว่าการสะท้อนกลับการสะท้อนกลับหมดของแสงเห็นไหมอ่ะทีนี้เฉลยไปเลยใช่ไหมว่าถ้ามุมตกกระทบเนี่ยมันโตกว่ามุมวิกฤตเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์คือแสงจะเดินทางกลับสู่ตัวกลางเดิมซึ่งเรียกว่าการสะท้อนกลับหมดของแสงครับข้อสอบอาจถามเลยนะฮะตรงๆเลยนะนะครับว่าการสะท้อนกลับหมดของแสงเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากอะไรครับ ถ้าถามว่าจากมุมตกกระทบ อ่าเล็กกว่ามุมวิกฤตหรือว่าจากมุมตกกระทบโตกว่ามุมวิกฤตเนี่ยต้องตอบไปได้แล้วนะครับคิดดีๆนะฮะลองอ่านดูดีๆนะข้อสามนะครับอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดจากการสะท้อนของแสง การสะท้อนกลับหมดของแสงนะครับนักเรียนลองอธิบายนี่ปรากฏการณ์ธรรมชาติของมันคืออะไรบ้างดู รุ้งกินน้ำเห็นไหม ใช่รุ้งกินน้ำนะครับที่เกิดการหักเหของแสงนะครับเข้าไปในละอองน้ำ นะครับเห็นไหมนะครับมันเกิดหักเหของแสงเข้าไปละอองน้ำคือฝนตกใหม่ๆเนี่ยจริงๆมันมันไม่มี มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดละอองมันเกิดละอองขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าเม็ดฝนแต่ละเม็ดมันไม่เหมือนกันนะครับบางเม็ดมันก็เป็นละอองฟุ้งมาเลยเห็นไหมเราเราเราเคยไหมที่บ้านเราเคยไหม เคยดินะครับตอนที่ครูสอนก็เคยที่เป็น ฝนฝนฟุ้งอ่ะเออเขาเรียกฝนฟุ้งอ่ะที่มันเป็นละอองน้ำอ่ะเออนะแล้วฝนมันตกนะครับแล้วแสงมัน เข้าไปอยู่ข้างในนะฮะนะครับแล้วมันก็ไปตกกระทบกับด้านหลังของละอองไอน้ำนะครับแล้วเกิดการสะท้อน กลับทั้งหมดนะครับมายังผิวด้านหน้า ของละอองไอน้ำอีกสุดท้ายก็จะหักเห นะครับจากละอองน้ำสู่อากาศเป็นแสงสีต่างๆนั่นเองยอดมากครับนักเรียนครับแคปไว้แล้วก็เล่าลงไปเลยครับเป็นข้อสอบเลยเนาะนะครับในคำถามของเรานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนักเรียนอย่าลืมนะอย่าลืมนะครับอย่าลืมไปหาคำตอบนี้ด้วยเนาะนะครับนี่อย่าลืมหาคำตอบนี้ด้วยนะครับ ครูพยายามที่จะไม่ให้การบ้านเยอะนะครับเพราะบางคนมี มีภารกิจนะครับมีภารกิจที่ต้องต้องต้องทำนะครับบางคนก็ต้องไป ซื้อของให้ ครอบครัวบางคนต้องซื้ออะไร ซื้อแมสบางคนต้องไปไหน ทำงานบ้านบางคนทำอะไรดูซีรีส์บางคนต้อง Free Fire นะบางคนต้องซ้อมซ้อมแคนนะนะฮะ <laughs> จะแข่งขัน อีสปอร์ตแห่งชาตินะบางคนต้องทำอะไรบางคนต้อง ลงป่ามัน บางคนต้องง้อแฟนเออนะครับไม่อยากจะรบกวนมากๆนะครับ นะครับถ้าตอนท้ายคลิปนะครับจะมีอะไรบอกนิดนึงเนาะนะครับแต่เรียนรู้ไปก่อนเนาะนะครับผม <laughs> นะครับอ่ะนะครับ สองจุดสอง นะครับนะครับ เมื่อเพิ่มขนาดมุมตกกระทบที่เดินทางจากตัวกลางที่มีดัชนีหักเหมากไปน้อยให้มากขึ้นเรื่อยๆ ดูนะเดี๋ยวนะเราเรียนดูเส้นนะนะครับเส้นแนวฉากอันนี้แท่งพลาสติกเห็นไหมครับแท่งพลาสติกแล้วก็อากาศ นะครับลองสีกระทบปึ๊บมาแล้วเห็นไหมครับ รังสีหักเหก็จะเป็นกี่กี่องศาที่ครูบอกเมื่อกี้เนี่ยเท่าไหร่นะ กี่องศาเห็นไหม ปึ๊บเก้าสิบองศาเห็นไหมครับมันก็สะท้อนออกไปเก้าสิบองศา นะครับผม เห็นไหมนะครับแท่งพลาสติกเนี่ยเห็นไหมครับรังสีมันจะ เก้าสิบองศาตลอดนะครับเมื่อตรงนี้ปุ๊บมันก็เก้าสิบองศาเมื่อตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมาเก้าสิบตรงเส้น นี้ เห็นไหมครับมันจะมีฉากของมันด้วยปุ๊บไปต่อปุ๊บเห็นไหมครับมันจะมีฉาก นะฮะแต่ถ้ามันมาตรงนี้นักเรียนดูเมาส์ครู ถ้ามันไม่มาเงี้ยมันมาตรงนี้อ่ะปุ๊บมันจะไปไง ทำไมไงมันขึ้นนี่เหรอ <laughs> ใช่ไหมเออมันจะมาฉีกออกไป นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับลองดูนะครับลองดูนะครับจาก จากใบเรียนรู้นะครับค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับบริการสะท้อนกลับผลของแสงก็คือเก้าสิบองศานะครับจะหักเหเก้าสิบองศานะครับ นี่มุมวิกฤตเห็นไหม เห็นไหมมุมวิกฤตนะครับมุมตกกระทบมุมวิกฤตจะต่างกันออกไปอ่ะนะครับสะท้อนกลับหมดเลยนะครับอ่ะปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเลยครับเมื่อกี้ไม่ต้องไปลอกมันเนาะนะครับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของแสงที่เกิดจากสมบัติการสะท้อนนะครับการหักเหและการสะท้อนกลับ หมดของแสงมีด้วยกันหลายประการเช่นอันนี้ต้องจดแล้วนะนะครับหนึ่งลุงกินน้ำนะครับเห็นไหมครับว่าปรากฏการณ์สองพระอาทิตย์ทรงกลดเห็นไหมพระอาทิตย์ทรงกลดมีสีนะครับมีสีด้วยเห็นไหมนะครับมันจะเกิดจากการสะท้อนกลับหมดของแสงนะครับทำให้เราเห็นแสงสีสันออกต่างกันไป นะครับผม มิราจหรือว่าภาพลวงตานักเรียนเห็นไหมเคยเห็นไหมครับว่าปรากฏการณ์มิราจเนี่ยคือปรากฏการณ์ที่เราเวลาเราเดินทางไป ถนนสายเอเชียหรือว่าถนนปูนหน้าโรงเรียนเราจะเห็นได้ว่าตอนอากาศร้อนๆเนี่ยมันจะเป็นไงมันจะเป็นไงมันจะมีเหมือน เหมือนน้ำข้างหน้าใช่ไหมบึ๊บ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 ใช่ไหมเออไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันเลยมันคือสะท้อนกลับหมดของแสงนะครับที่มีการสะท้อนของอะไร แสงแดดกับผิวของถนน ถนนต้องเป็นถนนลาดยางไหมอืมนะครับจริงๆถนนลาดยางจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามันสะท้อนเหมือนผืนน้ำเลยใช่ไหมแต่จริงๆเมื่อเราเข้าใกล้เป็นผืนน้ำไหมไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วนะครับบางวันบางคนเขาบอกว่าบนผิวถนนลาดยางจะมีความเป็น แก๊สของของของลาดยางด้วยนะครับของของของยางที่เรามาราดเนี่ยนะครับมันจะเป็นมีแก๊สออกมานะครับซึ่งเขาบอกว่า ลาดยางหรือยางมะตอยเนี่ยมันมาจากการผลิตของน้ำมันนะครับคือชั้นตะกอนของน้ำมันก็นำมาทำยางมะตอยนั่นเองครับ จำได้ไหมตอนที่เราสอนม หนึ่ง ไปจำได้ไหมครับผมลืมแล้วความรู้คืนครูหมดแล้วเนาะนะครับเรื่องชั้นของอะไร ชั้นของการผลิตน้ำมันที่กลายเป็นแก๊สโซฮอล์กลายเป็นเบนซินดีเซลที่เราท่องกันจำได้ไหมครับจำไม่ได้นะครับไม่เป็นไรครับอ่ะต่อไป จดไปเลยนะฮะปรากฏการณ์เช่นรุ้งกินน้ำพระอาทิตย์ทรงกลดหรือมิราจเออมิราจหรือภาพลวงตามีสามอัน นะครับผมแน่นอนครับต่อไป อันไหนที่ครูให้จดมันคือข้อสอบ <laughs> ไม่จะบอกนะ อ่ะนักเรียนเรียนรู้อะไรบ้างนะครับทดสอบความเข้าใจกัน อ่านะครับ ถ้าแสงเดินทางจากตัวกลางที่มีขนาด ความหนาแน่นมากไปสู่ตัวกลางที่มีขนาดความหนาแน่นน้อยจะเกิดการสะท้อนกลับหมดเพราะอะไร เพราะอะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกลองตอบเองสิเพราะรังสีหักเหจะเบนออกจากเส้นแนวฉากมา เอ่อเบนออกมากนะครับจนเกิดเป็นการสะท้อนกลับเข้าสู่ตัวกลางเดิมนะครับซึ่งจริงๆแล้วมุมวิกฤตที่เราบอกไปมีขนาดกี่องศาจ๊ะ เก้าสิบองศาใช่ไหมใช่นะฮะเออนะใครใครใส่หูฟังระวังเฮ้ยเพลงข้างบ้านมันมี ข้างบ้านมีงานงานงานศพนะฮะนะครับเลยได้ยินนิดนึงนะนะครับไม่เป็นไรครับเอาต่อไปนะครับเมื่อเราขับรถยนต์ไปตามถนนที่ร้อนจัดเนี่ยเรามักมองเห็นว่าเหมือนมีแอ่งน้ำอยู่บนพื้นถนนเพราะอะไรครับอ่าที่คุณบอกเมื่อกี้เลยใช่ไหมนะครับถนนร้อนจัดเลยใช่ไหมนะครับถนนเย็นๆเห็นไหมไม่เห็นนะฮะนะครับเมื่อมีแอ่งน้ำอยู่บนถนนเพราะอะไรครับเราเห็นเหมือนมีเพราะอะไร เพราะความร้อนสูงทำให้อากาศบริเวณพื้นถนนมีความหนาแน่นแตกต่างออกไปจึงเกิดการสะท้อนกลับหมดของแสงและเป็นภาพลวงตาหรือมิ ลาดขึ้นครับผมทุกอย่างเก่งมากเลยนะครับผมอ่ะสรุปแล้วนะฮะก่อนเราจะทิ้งท้าย อี พี นี้กันนะครับอ๋อทิ้งท้ายวันนี้แล้วกันเนาะหรือหรือ อี พี นี้ดี ฮะ เออเรียนต่อไหมอ้าวเรียนมาแล้วนิดหน่อยพอ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าหรือว่าพรุ่งนี้หรือว่าสัปดาห์หน้านะครับคลิปไม่รู้จะอัปโหลดวันไหนเนาะนะครับแต่วันนี้การสะท้อนกลับหมดของแสงสรุปคือ อ่ะสรุปนักเรียนต้องจดไปเนาะต้องจดไปด้วยนะครับสรุปคือครับการสะท้อนกลับของแสงเกิดขึ้นเมื่อแสงเดินทางจากตัวกลางที่มีขนาดความหนาแน่นมากไปสู่น้อยนะครับผมมุมตกกระทบมีค่ามากกว่ามุมวิกฤต จริงไหมจริงนะครับผมอาจจะมีโอมีค่ามากกว่ามุมวิกฤตวิกฤตเป็นแค่เก้าสิบองศาอาจจะเป็นเท่าไหร่ครับก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับทำให้เกิดสามอย่างคือ รุ้งกินน้ำอาทิตย์ทรงกลดและมิราจ นะครับหรือภาพลวงตานะครับผมถ้าพูดตรงๆก็อ่านไปเลยว่า อะไร ลุงกดมิเออ <laughs> ลุงกดมิคืออะไรครับ ลุงเกิดลุงกดคือทรงกฎพระที่ทรงกฎ มิคือมิลาดเลยนะง่ายไหม หรือว่าจะจำตามแบบตัวเองหรือจำชื่อแบบเลยว่าลุง กินพระอาทิตย์ <laughs> ลุงลุงกินพระอาทิตย์ทำให้เกิดเป็น ตัวมิลาดหรือเปล่า <laughs> โอเคแล้วแต่นักเรียนเลยนะครับจะจดจำยังไงครับทั้งหมดนี้อยากให้คุณได้เรียนรู้ไปนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอฝากไว้ด้วยว่านะครับก่อนจะนอนลองถามตัวเองไหมนะครับว่าวันนี้ทำเต็มที่หรือยังนะครับเราพร้อมที่จะรับมือกับอนาคตเราหรือเปล่านะครับเราทำให้พ่อแม่ภูมิใจบ้างหรือเปล่า นะครับวันนี้ก็อยากให้ทุกคนเรียนรู้ไปพร้อมกันเนาะนะครับแล้วมีผลจากการประชุมนะครับท้ายคลิปนะครับที่ครูประชุมครูกันเนาะทาง ไลน์นะครับวิดีโอคอลไลน์ไปนะครับว่าเราจะมีการสอนออนไลน์ส่วนมัธยมเนี่ยจะมีการสอนในชั่วโมงของ อะไรครับ วิชาอื่นด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวคุณเซิร์ชจะรับผิดชอบเรื่องวิชา อะไรครับ อุบไว้ก่อนนะครับอาจจะเป็นสุขศึกษาเออนะครับอาจจะเป็น ศิลปะศึกษาอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์เบื้องต้นอาจจะเป็นคณิตศาสตร์เบื้องต้นและอาจจะเป็นอังกฤษเพิ่มเบื้องต้น นะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนเนาะขอทุกท่านนักเรียนทุกคนนะครับตั้งใจทำเนาะนะครับก่อนจะนอนอย่าลืมท่องตัวเองนะเขียนคำนี้ <coughs> แปะบนเลยนะฮะว่าก่อนจะนอนเนี่ยแปะไปเลยลองถามตัวเองไหมว่าวันนี้ทำเต็มที่แล้วหรือยังบางคนบอกกูทำเต็มที่แล้วเว้ยกูนอนเต็มที่แล้ว <laughs> เราพร้อมจะรับมือกับอนาคตหรือเปล่านะครับเราทำให้พ่อแม่ภูมิใจบ้างหรือยังนะครับแล้วก็ทุกคนนอนหลับฝันดีค่ำคืนนี้หรือว่าวันนี้ทุกคนอย่าประมาทเนาะไปไหนใส่แมสนะครับขับไปตลาดตลาดใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อยอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกเมื่อ ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย นะครับ จุ๊บจุ๊บ เพื่อเธอ